ด้านพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยปลัดจังหวัดนายอำเภอรามัน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด นายกเทศบาลตำบลบาลอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันหารือวางแผนมาตรการช่วยเหลือชาวบ้านที่เกิดอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบาลอ ตำบลอาซ่อง เพื่อลดความสูญเสียนะคะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดเผยค่ะว่าหมู่ที่ 4 ตำบลบาลอ บ้านเรือนถูกน้ำท่วม 100% ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้ ส่วนหมู่ที่ 5 มีประชาชนติดอยู่บนหลังคา ทางจังหวัดก็ได้ประสานไปยังทหารพรานที่ 41 ขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพเข้ามาลำเลียงประชาชนออกจากพื้นที่ ส่วนทางปภ.ก็ได้มีการเตรียมเรือท้องแบนไว้แล้ว แต่มีขนาดเล็กไม่สามารถทนแรงกระแสน้ำได้ ตอนนี้มีหลายหน่วยงานนะคะพยายามเข้าไปช่วยเหลือ โดยมีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้ที่วิทยาลัยการอาชีพรามัน โดยมีเทศบาลตำบลบาลอเปิดครัวสนามช่วยเหลือประชาชน